กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องกับสบายดีหมดทุกท่านที่เข้ารับชมช่องน้องคำเด้อ สบายดีพี่น้องสบายดีปะลุงเนี่ยลูก สบายดีปะลุงไหมไหม มา สบายดีปะลุงไหมไหม สบายดีปะลุงเดี๋ยวปะลุงแน่มึงแน่สบายดีปะลุง เบิ้งยังไม่ หมดเขา อุ้ย เขาติดข้างเนี่ย อืม สบายดีปะลุงนะแม่อ่ะสบายดีก่อนสบายดีก่อน สบายดีก่อน สบายดีก่อนได้ไหม ปิดไว้ บ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ยเอาคิวเบิดมือสบายดีอ่ะสบายดีปะลุงนี่ สบายดี ลมแห้งแห้งพี่น้องเอ้ย เอาไอคิวเบิดมือมือนี่ก็ได้ ไอคิวเบิดมือเลยทั้งแหลนจักตอกซอยพอไอคิวแน่ทั้งแหลนแกวไอคิว เบิดมือจนบ่มีเวลาลงคลิปให้ปะลุงเบิ่ง สบายดี สบายดีอ้าวสบายดีไหม ฮะ นานนาน โยโย่ อยู่กำลังซานอยู่พี่น้อง <laughs> จนค่ำเลย เอาคิวเบิงเอาคิวเบิงกันนะเบิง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  เบิงเอ๊ะทึม เอาคิวเบิง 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 เอาคิวเบิงกันนะ เอาคิวเบิงกันนะ เอาคิวกันนะ มือดำมาเลยมือนะนี่นะมือนี่มือนี่น้องอันนี้ดำมาเลย มืออยู่ไสเฮ้ยอยู่เฮือน มือไปงานศพบ่ โอ้ เอลคิว เอลคิว แขจักเล็บมาให้ปลาลูกมึงเนาะ เวง มาอื่นพ่อเพิ่นสิไปงานศพเพิ่นว่า
โอ้เหนื่อยเลย
เมื่อเมื่อในวันยังไง เมื่อเมื่อบ่ได้ผัก เอาเมื่อไหวบ้านไปยังสานันตัดเป็นถอนเป็นถอน
นะ ก่อนที่เกม เนี่ย มันโคตรเป็นใหม่โอ้ยจิ๋วโล
เทสลุด
ไม่เชื่อ
รถซาเล้งเลยละ
มีเงินซื้อสลิง
มีเงินสิซื้อซาเล้งเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
สลิงอยู่ห้องปากคาใช่
เฮ้อ
สลิงตัวทนได้แต่ไม่ฮัก
เอาคิวกันเนี่ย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  ผมถามเห็นยังลูกเอ็ดทึมไหมไหมเอ็ดทึมเอ็ดทึมอ่ะปกตาปกตาไว้ สบายดีปะลุงแล้ว เอ้ยอย่าไปกินอะไรเบิ้งมั้ง สบายดีปะลุงไหมไหม สบายดีปะลุง หืม
เจ็บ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 
จับปะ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 จับ
เจ็บเจ็บเจ็บ
จับจับจับ ไล่ไก่ดู เบง เอ็ดทึมไหมเอ็ดทึมไปลุงมึงดู เอ็ดทึมไปลุงไหมไหม <laughs> ดมเลยเด้นะ นางมึงพ่อป่ะ ฮะ
จะ จะ เจอกับมันอาชีพ สอง
โอ้ยก็ก็ก็สมาเอ็ดทึมให้ปลาลุงเห็ดนั่นน่ะลูกแม่
เราเมื่อไรบ้าง
กินไปเมื่อได้เนาะ
ไม่เบื่อเลือดต่อ
แม่น
ลายเบื่อ อยู่เพื่อนก็มี อยู่ที่หน้าก็มี ชุลมุน
ช่วงเราอ้นพี่น้องเอ้ย
ตาเปาะ
พอได้นอน จักโมงจะนอนเมื่อคืน
เที่ยงคืน
กลางคืนจะได้นอน กิ๊กกิ๊กแอวคนน้อยเวง ไปเลยไปแล้ว มาเด้อมาเด้อ มาเยอะมาเยอะ สิได้พากันเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าจักหน่อยนะเฮ้ยเนาะ จักหน่อยก็พากันเมื่อ
เมื่อตะเวนก็คิดอืม
แมน
นี่ต่างเศร้านะวะ
กิ๊กกิ๊ก
ต่างเศร้าของคิด
ยังบ่มีทุนได้จักสิเฮ็ดแนวใด
คิดไปเลย <laughs> กินปลากิบซิบ ตื้อไม่ใช่ มันบ่มีก็บ่มีเลยพี่น้องเอ้ย
บัดมีก็มีพอได้ใช้บัดบ่มีแล้วก็บ่มี กิ๊กกิ๊ก
มีมีผู้ใช้บ่มีเนี่ยบ่มีโค
คิวไปเลย แม่น ช่วงนี้พอคิวก็บ่ได้คอยส่งลงศพเงียบ
แต่อยากบ่มีงานเนาะ
งานเงียบเพอเขาเฮ็ดลงศพกับเขาเฮ็ดแข่งนำ หลายบ้านนำ ก็เลยบ่ได้คอยไปปกติจะไปตลอดเนาะเป็นลูกน้องเขาเจ้าก็ ประมาณสองร้อยห้าสิบก็ไปสองมื้อก็ได้ห้าร้อยพี่น้อง ไปมื้อเดียวก็ได้สองร้อย
เก้าไปบ่ได้ขาด บ่ได้ไปเลยเงียบเลย
แม่น
หยุดบัด
มาเด้อมาเด้อปูเตงมาแล้วพุ่น
หยุด
ปูเตงมาแล้ว ตอนนี้กำลังเริ่ม
น้ำตาลใช่ไหมนี่หรือเปล่า ต่อตุ่มทุกคนเลยป่ะ
บอลงไปนี่คนๆให้มันเข้าเนื้อเข้าหนัง
โอ้ยข่าวผัดข่าวชุกเละ
เท่าติด
มันข่าวสาร มันจะข่าวกันบ่
ข้าว อย่าเพิ่งเห็ดดินี่เทนี่ก่อนนี่มันจังแตกขาวจังแตก
เลย เขาก็ว่าให้ได้เขาอยู่แต่เขาคือบอก อุ้ยก็ว่าคือที่อีอะ เพื่อพูดออกเทศบ่หมอบ่มีน้ำตาลาย
<laughs> พอไอคิวเป็นคนเห็ดเอาเอาลงไป
ได้มันกับใส่ลาย
แมน
มันลายใส่ลายแต่มันน้อยใส่น้อย มันลายกับ มันลายกับบ่เป็นตะกี้
แมนบอย
แต่พอดีของงาม
ตอนนี้ใส่กะทิปะลง
คนมาก่อนอ่านมาก่อนมันอยู่ก่อน อีบางเขาลามพี่น้องเอ้ยยามหนาวก็นั่งเผากองไฟโอ้เส
<laughs>
คือเมื่อแต่ว่าเอาแจ้งๆก็ได้นะ
ดังไพ่กอง ที่กองไพ่ดังขึ้นมัน เอาไปกองอยู่ว่าหนาข้างล่าง
เห็ดกองไฟ
ที่กองไพ่แบบ พิงไพ่ยามหนาวแล้วก็จี้มาพลามไปน้ำ
แม่นสาวเสือแดงเห็ดมื้อนี้
ถ้าแสดง
มาเฮาคือสำนักเธอ
ถ้าแสดง
ใส่เสื้อสีเจ็ดเบิดเลยเบิดสามคน
ไปสามคน สอง เหลือ
ลูกต้องเลี้ยงรอง อืมพอไอคิวเห็ดตอนนี้ยังใส่กะทิเนาะ
โอ้ยบุคคลบริเรื่องมันคือหมอนะยานมันขูดหมอ
ตอนนี้ บ่
ขูด
คอยเลย
กะทิ
ครั้งแรกเฮาบ่ได้กินแต่หึงเลยนะเขาบ่ได้กินแต่หึงเลยนะ เหมือนสองปีแล้วบ่ ปลายเดือนเติบอยู่ <laughs> มันกำลังคนพี่น้อง คนให้กะทิมันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ
อืม
บ่แม่นข้าวขาวข้าวน้ำ
มันเขา
ข้าวขาว
มันเขานั่งกันแล้ว
บ่แม่นหนังเด้อนี่ขาว โอ้ยขี้มือหล่นเสียเลยเนาะเฮ้ย
โอ้ยขี้มือขึ้นว่าดอก
ไปว่าจังซั่นติ
เจ็บ
อันนี้ได้อสินะสวัสดีปะลูกไหมไหม เอ้ยอยากหายเลย นี่ ฮะวี่บ่วงหญ้าถิ่มโอ้ยเดี๋ยวคนท่านนี่ก็ได้เนาะ เริ่มพี่น้องอ่ะมีโนมีใส่ยังไงเฮ้ย มีกำลังให้ข้าวใส่ มีกะทิแล้วก็น้ำตาล <laughs> กำลังเริ่มตาลอยเลยเด้อเด้อ
มือสั่น
สั่นก๊อกก๊อกก๊อกใส่ ป้อนข้าวเด็ก <laughs>
ๆเด้อกินจี้ข้าวหลามเด้อ
เผาข้าวหลาม
ไปเผาข้าวหลาม
เผาข้าวหลามบัดน้ำป่ง
ละพอแต่เปิดประมาณกัง ออกมานั่งขายข้าวหลาม
เฮ็ดหยังอะ นั่น นั่น
บ่ กุ้มใส่ไปโหลด
เฮ็ดหยังอะ สบายดีปะลุงไหมสบายดีปะลุงไหม อย่าเหตุนะเจ็บคอ สบายดีปะลุงไหมลูกสบายดีปะลุงไหม สบายดีปะลุง พี่น้องตอนนี้กำลังกินข้าวจี่ยามหนาวๆพี่น้องเอ้ยข้าวจี่ท่าไข่
ไปซ่าครับพี่
ข้าวจี่ท่าใส่ไข่แล้วก็เห็ดบังคลามใส่กะทิพร้อม
มันแรกต้องนอนเด้อ
หึ
เอาบังคลาม
มันผบังคลามอ่ะ
หมดสาปูนอนกันเลยเอาบังคลาม นอนนับดาวนอนชมดาว นอนชมดาว
กำลังปิ้งพี่น้องเอ้ย ปิ้งข้าวจี่ท่าไข่ อืมแม่ผมเลี้ยงให้กินกันแล้ว อากาศหนาวๆมาเด้อพี่น้องมากินน้ำกันเด้อ อืมไข่อันนี้ได้สนายไฟแต่อันนี้นะ ฮะ ไปจากบังเลย
สองบางสามบาง
อืมมาเด้อมาเด้อมาไหม คิว คิวมาพี่คิว
วะ อ๋อมามา มา
ได้สามสี่บ้างน้ำเจ้าบอก
สามบางก่อน
โอ้ได้ไล่เติบสนะ
สามบางก่อน
อืม โอ้คิวนะดื้อดื้อมึงเนี่ยพอ
ดอกมียาแตก
<laughs> สิได้เอาเจ้ามาแทนหญ้าแล้วนี่นะ
มียาแตกแล้ว
ไอคิวเห็ดจอกแตกสามหน่วยนะพี่น้องไง มาเด้อมาเด้อมึงดูค่ะถอยลงอีกเลยป่ะ
เฮ้ย
เขามายัง เขามายังแน่นอน เขามายังกัน
อะไรพี่น้องคลิปนี้น้องคำก็จะได้ขอจบคลิปเพียงสำนี้เด้อผักเบิ่งผักส้มต่อไปพี่น้องเอ้ย สบายดีป่ะลุง ยังบ่ได้เบิดแต่ว่าเฮาสิขอลาไปแล้ว อันนี้ก็คือหนังกบ เปลือกกาบกบเป่า หนังกบแห้ง พอไอคิวสิทอดตน
มือมือ บาดมือ
อันนี้คือข้าวใส่กะทิพอข้าวหนึ่งข้าวหอมๆข้าวมะลิหอมๆ
อะไรคนเฮ้ย